อ๋อ ไอ้เฮียเกิดหน้าเครื่องเลยกูไอ้สัตว์ตรงไหนวะเนี่ย
อ่า
ไปไม่ได้แล้วแหละ
สายกลางแตะเครื่องหมดกำลัง
แค่อี ตรงนี้ตรงไหนวะซ้ายล่าง
เอ้ยไอ้ตัวเดิมไปเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไร
มาล้างแค้นหรือเปล่าดีเจียนเนี่ย
เอาวะ
ยังมองไม่เห็นเลยตัวอะไร
เชื่อ
อยู่หน้าไม้แล้วจังหวะนี้ ชเวฟ
เครื่องไม่อยู่ไหนหมดอะไอ้สัตว์
ไป
นี่
ถ้าเป็นแรงกูด่าไอ้ที่
ตาผมจะปิดแล้ววะพี่
บังกูตายเลยไอ้สัตว์ ทางเดินมีตั้งเยอะแยะไอ้เหี้ย ไป
แล้วกูหลับตาข้างหนึ่งแล้วเล่นอีกข้างหนึ่งอะ
เอาอะไร
เฮ้ยอีตกใจไอสัตว์ตกใจกูตกใจฮึ
แม่งร้อง
มันบล็อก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 
เฮ้ยไอหัวเทียนไอหัวเทียน
ไอหัวเทียนบอดไอหัวเทียนบอดไอหัวเทียนบอด
เออ
ไอหัวเทียนบอดไอหัวเทียนบอด
ไอ้เหี้ย
ไอหัวเทียนบอดไอหัวเทียนบอด
กูยิงก่อนแท้ๆไอ้สัตว์ เชี่ยกูยิงก่อนแต่กูตายเอง
โดด ฮะ
อันนี้
อะไร
ไอ้แบงค์
อ่ะคืออะไร
ดิวตี้ดิวตี้แบงค์ดิวตี้
ดูสิ
คืออะไรอ่ะ
เนี่ยไอ้ว่าเขา off duty แล้วนะแบงค์
ไอ้เหี้ย
off duty แล้ว บนกลางได้
มันไม่สมควรโดนผมป้า
ปั่นขวาบน
ผมหน่อยวะ
เมื่อกี้
กี่คนอะขวาบน
ร่างกลางอยู่ร่างกลางอยู่ร่างกลาง
ผมได้สาม
โอเค
อยู่ไหนวะ
กำลังวิ่งไป
ตรงนู้นเฮ้ยเห็นกูเฉยเลยเอาไม่เห็นเฮ้ยไปคนอื่นต้องอ้อมไปหน่อยดิเจอกูเนี่ย
อยู่นะหมดเลย3
ใช่เหรอ
ไปเลย
คนอะ
มึงไปเลย
ว่าแหละยังไงก็บังเพื่อน
มันมานี่ไว้มาขวาบนพี่
เฮ้ย
ไอหัวเทียนทำเป็น
เย่ลู
ยัดแค่อ้อมว่ะ เฮ้ยเอาไอ้เหี้ย
อ้อมอ้อมอ้อมไม่ยัดไม่ยัดไม่ยัด
ไม่ยัดหรอไม่ยัดหรอไม่ยัดหรอยัดทำไมยัดเต็มดอกเลย
เต็มดอก
<laughs>
เฮ้ยโอ้โหไม้ปลอมยังอะโอ้โหยังยัดเลย
จำไม่ได้แล้วครับ
มันไม่แคร์นะมันไม่แคร์เลยเลย
ผมจำไม่ได้แล้ว
เอาก่อนนะ
เฮ้ยมันไปดักไว้เอ้ยเอ้ย
อะไรเพื่อน อะไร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  เอาไอ้เหี้ยไม้อยู่ไหนไม่เทพต้นตีน
ไม้อยู่ข้างหลังพี่
ไม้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 
ไปอยู่ข้างหลัง
ไหว
ไปพี่ฉีกไป
ดัดหลัง
ส่องให้ บอดหนึ่ง
แบงค์ปัดบ้านใหญ่กับพี่ได้นะ
ได้พี่เดี๋ยวตามไป
บอดสอง
ไปแล้ว
บอดสาม
เอออยู่แอบ
ไอ้เงยหน้าแล้ว
เฮ้ย มองฟ้ามองฟ้ามองฟ้า
<laughs> เมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวเรียงรายสวยเด่น
ดีสกายไปก่อนนะ เฮ้บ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 อะไรแบบ
อยู่ไหน
สวยเชียว
เอ้ยไม่ผ่านคุยเลย
อยู่ไหนวะ
อยู่บนกลางอยู่บนกลาง
เอาไอ้เหี้ยหากูเจอจนได้ไอ้สัตว์อันนี้ดิวินวอล์กเหรอวินวอล์กเหรอเอาไปก่อนไอ้สัตว์
เน้นเน้นล่ะ
ปั่นอยู่บ้านใหญ่อะ
กำลังไป
ไม่อยู่ไหนวะ
เฮ้ยแปลกๆแวบๆอะไรแวบๆอะไรวุ่นๆวะเฮียตามกู
ไปดิ
นี่ได้ข่าวว่ายัดไม้ได้ข่าวว่ายัดไม้ ปสอง
เอ้ยมองฟ้า
มองฟ้าใส่ อ๋อ <laughs> มองฟ้า เราหัวล่าง
นี่ครับ
อยากไม่
ขวาบนได้นะบนกลางขวาบน
เดี๋ยวปั่นซ้ายกลาง
เครื่องเสร็จละ
บนกลาง
ฝั่งซ้ายยังไม่ได้ปั่นนะ
บน
ปั่นซ้ายกลางให้
โอ้โหเพื่อน
พอดเหรอ
หมายเปรน ช็อตนี้ แล้วกูข้ามช้าๆแล้วกูข้ามช้า
เข้าบูนกันผีชาย
เอาเครื่องก่อนนะ
เอ๊ะบูน ได้บูนด่านนี้ไม่สวยว่ะ
ปูนใครอะ
บูนแบงค์อันเนี้ย
ๆอ้าวเปิดตู้ไหมวะไอ้ที่ระแวงนะ
ไป
เปิดตู้บ้านฟ้าเฉย
มันถ้าเราติดหมดกำลังมันใช้นี่ไม่ได้เหรอ
เปิดแบบเปิดเผื่อด้วย
หลอกหลอกตู้อะ เกี่ยวเปล่าวะ
ไม่เกี่ยว
ไม่รู้อ่ะพี่ ใช่เหรอเกี่ยวเหรอ
อะไรล่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่รู้ว่า
ไม่รู้ว่าพี่ผมไม่เคยใช้วะโดดตู้เอ้ยมันทื่อบูน
อ้าวแล้วใครอ่ะ
มันทื่อบูนมันทื่อบูน
เอามาหากูไอสัตว์
มันมีใช่ไหมอ่าเคียว
อะไร
อะไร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 
มาทวงบูนดิ บูนดิเคียว
อะไรอะไรอะไรได้ข่าวว่ายัดเหรอขอลองบ้างนี้ไหนการตันการตันการตัน
ไปเลย
ไม่รู้ว่าการตันของอะไร
ไอ้น้ำ
การตันของเครสแล้วก็การตันของอะไรทิ้งไว้แล้วทิ้งไว้แล้ว
จะเล่นไม่น่าเบื่อเลย
น่าจะ quest นะพี่เพราะว่ากันตามันไม่มีตอนผมตันมาแล้ว
นี่ไง
น่าจะ quest ละ
เคียวงกแต้มฮิวนะแอบฮิวคนเดียว
แม่งอยู่ไหนวะ
มันอยู่แถวซ้ายกลางนุ่น
ฮะอะไร
แม่งอยู่ไหนอะ
มันอยู่แถวซ้ายกลาง
เอา แม่งดิว่าตัวนี้ได้เหรอพี่เอก ปวดเทียนอะ
เอาไหมดี ดีเอจะดู
แล้วก่อนแล้วกูไปเอาเคสลงไป เบนเมนต์แป๊บ
เดี๋ยวย้ายสถานที่ทำมาหากินก่อน
แล้วมันอยู่ไหนวะ มาโซนเหรอ
ซ้ายกลางอยู่ซ้ายกลาง
ใช่ เครื่องสายกลางมันเยอะ
สอบรายการกำลังไป
ว่ามันโซนแต่มันสะ
ปั่น ปั่นล่างกลางอยู่ซ้ายล่างล่างกลางอ่ะประมาณนั้น
เฮ้ยไอ้เหี้ยเห็นกูตามกูเฉยเลย
หนึ่งแท็บ
โอ้โห
แล้วก็ทิ้ง
ประตูอยู่นี่
หนึ่งแท็บแล้วก็ทิ้งใช่ปะ
เรื่องไหน
ว้า
ทิ้งทิ้งทิ้งไปล่างกลาง
ว เฮ้ยตีกูฟรีหนึ่งทีตีกูฟรีหนึ่งที
ไอ้สายกลางสายกลางเยอะสายกลางเยอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้ตู้นี้ได้ป่าวะ
ตีมาโดนตีมาโตด
ถ้ามันมาไม่ต้องบอยผมนะเว้ย ตู้นี้เหรอเหมือนจะไม่ได้ปะวะไม่ได้พี่
ไม่ได้หรอ
มันมีแง่งมันมีแง่ง
เอ้ย
ดับไปสายกลาง
แข็งแข็ง
พี่ให้มันดึงหลังพี่ให้มันดึงหลังเลย
แข็ง เออ แข็งแข็ง
ต่อแข่งแข่งพี่แข่งพี่ แล้วกูม้วนหลังแค่นั้น
แล้วกูสเต็ปพุ่มมาให้เหี้ยไม่เห็น <laughs> เกือบไม่เห็นแล้ว
อ๋อคิดอะเฮียเหรอวะอะไรวะแบบ
แล้วเปิดบนกลางให้
โอ้โหล้มว่ะเฮีย แล้วกูเสกไม้แม่งเลยแค่นั้น
มันก็ยัดเข้ามาเลยใช่ไหม
ได้ข่าวว่ายัดได้ข่าวว่ายัดนี่ฟันสูตรให้ด้านหลังด้วยกูอะตึงจัด
ไอ้ที่หันหลัง
เฮ้ยตีอะไรอะตีอะไรมั่วแล้ว
<laughs> มัวมัวมัวจัดว่าจัด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จัดแม่งดิ
เข็มเด้งยังพิทยาเข็มเด้งยัง
ยังยังยัง เอ้ยเอ้ยพี่เอกตู้นี้ได้แม่ทึบแม่ทึบ
เรียกอยู่บนกลาง
ทึบไหนอีกอะไอสัตว์กูอยู่บนกลางเลยเรียกกูอย่างเดียว
ซ้ายซ้ายซ้าย
ขวาบนนู่น
ซ้าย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  ด่วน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 ได้อยู่
คิวอยู่อะพี่อีกนานอะกว่าจะไปอะ
ปึ้ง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  ปึ้งปึ้ง
เปิดประตูให้รอเฮ้ยกูจะเปิดประตูไอ้หมอนี่ก็
เฮ้ย
โหพี่ก็
เฮ้ยเปิดตู้เหรอ
เปิดประตูแล้ว เอางงเอางงเลย
เอาไว้ดิตัวนี้ได้100%แม่ทึบหน้าประตู
<laughs>
อยู่ตรง
ด้วย
โอเคกูกำลังไป
ซ้าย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 
เอาไปหนึ่งทีเอ้ย
นู่นพี่แมทดูเลยแมทดูเลย
มันมีสี่ตู้ไว้เฮียแมททึบเนี่ย ต้องเอา
ว้า
ฝั่งล่าง
ว
แล้วแบงค์อยู่ไหนอะ
อยู่ในรอบประหลาดประหลาดด้วย
นี่อยู่ตรงนี้เลย
มาเลยแมททึบอะได้ไหม
ทันนะ
เนี่ยเข้าแล้ว โอ้ย
โอ้โหมันซัดมัน
มันรู้มัน
ไม่
ซัด
รู้เชื่อ
มัน รู้จริงเหรอ
มันรู้มันรู้มันรู้
มันมั่ว มันมั่ว ผมรอด้านหลังพี่
ว่ามันมั่ว
รอหลังให้รอด้านหลังให้ รอทางที่แมท
ก็ได้ข่าวว่ายัดได้ข่าวว่ายัดได้ข่าวว่ายัดเสกไปเสกใหม่เสกใหม่เสกใหม่
จ้าเอ๋
อยู่ไหนวะ
อยู่หลังแมสเอ้า
อะไรของมันวะ เอ้า
ต่อหน้าต่อตาเลย
เอ้าพี่ส่อง
เฮ้ย
อย่าบังกูดิสิ
สวย
เอ้า
ยะ
เฮ้ย
ไปเลย
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ อย่ากลัวแบงค์อย่ากลัวอย่ากลัว
เออเอาเอาดิเอาดิเอาดิ เดี๋ยวกูหลบ หลบพุ่ม
เอ้าอีกแล้ว
ผมขอพี่
อะไรยากไม่เข้าดิ
อิ่มอิ่ม
มึงไม่
แป๊บนึงแป๊บ
แต้มอิ่ม
เจ็บอ่ะ
นึงแป๊บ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 นึง
แต้มอิ่ม
ขอเรียนนี่ก่อนขอเรียนนี่ก่อน
โอ้โหเข้าช้าไปนิดเดียว
เฮ้ย
มึงเข้าเลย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 
เอาแล้วมันเอาแล้ว
เอาพี่ <laughs> แล้วกูหลบพุ่มแล้วกูหลบพุ่ม
เข้าต่อ
เฮ้ยมันตาม
เฮ้ยมันรู้
เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นไอ้เหี้ยเอ้ย มันหายบอดพอดี อยู่ใน <laughs> อยู่ในพุ่มอะ
เอออยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่ม เนียนเนียนเอ้ยพี่เฮ้ยสวยพี่
อ่าเรียบร้อย
เราหลบพุ่มต่อเราหลบพุ่มต่อ
เฮ้ย แอบไปฮิวบูนแป๊บนึงได้ไหม เพื่อความเป็นสิริมงคล
แหวกพุ่ม
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเลย
แหวกพุ่ม
เอ้ยมันไม่เห็นกูไม่เห็นกูจริงไม่เห็น
ไปมาแบงค์
เฮ้ย
กูจริง อยู่พี่อยู่พี่อยู่
ไปช่วยนะ
แอนเลย กูจะ
standby พี่ position
เอาวะ
เอ้ยมันสงสัยมันสงสัยมันสงสัยกหลบพุ่ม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  พี่เอกพี่เออ
กูแอบพุ่ม
พี่เดียขอฮิวหน่อย
กูก็แอบ แหวกพุ่มอยู่
แล้วกูหลบพุ่มแล้วกูหลบพุ่มแล้วกูหลบพุ่มกูหลบพุ่ม
เอ้ยมาฟังยง
เฮ้ยตู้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 
แม่งอยู่ไหนวะ
เห็นกูไอ้สัส
เอ้ยไม่เห็นกูไอ้แม่ไม่เห็นกู
กูเข้าตู้เพื่อนกูเข้าตู้ มันเปิดปะวะ
กูแอบพุ่มอยู่นะกูอยู่แอบพุ่มอยู่กูแอบ
เปิดเอา
อุ้ยไอ้เหี้ย
พุ่มอยู่
ไอ้แบงค์
ฮิวได้ฮิวได้ฮิวได้
เฮ้ยกู
ยัดยัดยัด
นี่นะเหรอยัดแล้วกูส่อง
เต็มถัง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 
แต้มแต้มอยู่แม่งไม่มีเลยแบบ มันจะเป็นเหยื่อให้เพื่อน
อุ้ยกูล้มไอ้เหี้ย พี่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 เลิฟ เอ้ยเอ้ยอะไรวะแบบอะไรวะแบบ
ไปนะ
อะไรแบบวะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าตีกู
อยู่ไหนอะ
นู่นตายแบงค์ไปว่าไหน กลับมาแล้วปะเนี่ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
คิวได้แต่ย่าในบูนอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเชย สวยพี่
ไม่ได้วะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแขวนได้แขวนได้ไม่
เงยหน้า
เอ้ย
เงยเลย
เป็นไรแขวนได้
เสาอยู่ไหนเสาอยู่ไหน
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยตรงที่พี่โดนตีเนี่ย
ขอสักหน่อย
เออเอาดิ
เอาไม่สนใจเลย
ไม่สนใจเดี๋ยวไม่สนใจด้วยไอ้เชี่ย
เอ้ยขอยิ้วหน่อย
มันยัดเข้ามาแล้ว
กายมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเดินติด
เฮ้ยแปลกแปลกแปลก
เออเออเออไม่แปลกแปลกแปลกจริง
ยัดยัดยัดยังไงก็ยัด
ไม่ยัด
โอ้ไม่ยัดว่ะไอ้เหี้ยทำไมไม่ยัดล่ะ
เอ้า
เอาต่อเอาต่อ
เอ้า เอ้าเชี่ยเอากูเลยเอากูยาวเลยอันนี้
พี่กูอยู่ในพุ่มนี่ พี่กูอยู่ในพุ่มยาว
อะไรหมดวะ
เอ้าอะไรวะน่ะ
สเต็ปหลบพุ่มไง
ไอ้เหี้ย
ไฟฟ้าแล้ว
ไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
เอ้ยสามเปอร์ป่ะ
ผมไม่
ดึงทัน
กูไม่มีกูไม่มี
แบงค์
พี่เอกต้องเจ็บก่อนนะ
เก่งหมี
กูยังไม่ได้เออ
ไม่พี่ต้องเจ็บก่อนไงต้องเจ็บก่อน
เออกระโดดก่อนนะ
เฮ้ยพี่แปลกๆพี่ อันนี้ได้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 
ปุ๊ มาดิมาดิ
อยู่ไหนวะ
เอา
แบงค์อยู่ไหน
มาดุดเอามาดุดเอามาดุดเอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
ไปวับอยู่วับ
โอ้ยปิงขึ้น
เฮ้ยกูดึงเลยกัน
กูเข้าตู้นะเพื่อน อันนั้นแน่อันนั้นแน่กูอยู่อีกตู้นึง ไม่เอาไม่เอา
แบงค์ไอ้แบงค์
เจ็บสองเฮ้ย
แล้วกูเสกไม้
สวยเพื่อน เฮ้ยเกมนี้มันชนะไปแล้วนะทีม ฉลามคน
เออนำแวววะไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
เอ้ยมันจะขาดใจกับตู้อยู่เลย
ใช่เหรอ
ไปมันมา
ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มาแล้ว
คานเข้าไม้แม่ม
เฮ้ย
เขาก็ยัง
ดึงพี่บล็อกสวย
บวกสวยไป
ออกเถอะ
หมดแล้ว
ไปพี่ไปพี่
ไอ้
หมด
ไปพี่
เหี้ย
เวลาแล้ว
ไปพี่ไป
หมดเวลาเล่นแล้ว
เข้าตู้ อยู่ในตู้เพื่อน เฮ้ย
กูเอา quest กูออกกูเอา quest แต่พุ่มวะไอ้เหี้ย เท่าไหร่วะเนี่ยแต้มเหี้ย300,000เลย304,000น่ะ กูได้304,000น่ะ
แต่บ้านผมน้อยจัดเกมเนี้ย
ทำไมพี่เอกได้พี่เอกกูได้70,000หรือว่าเฟสเหรอ
quest กูเอา
เวท
quest ออกมาด้วย
ฮะ quest เราอะไอ้ quest ใต้ดินอะพี่
quest ใต้ดิน